สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่โครงการ The Perfect Home คลองรั้งนะครับนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ โครงการนะครับตั้งอยู่ที่คลองรั้งนะครับ สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางนะครับ เส้นทางแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ทางคลองรั้งนะครับ ซึ่งลูกค้าที่มาจากถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ นะครับ ก็สามารถที่จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงสะพานลอยคลองรั้งนะครับ ที่จะเข้ามาทางกรอกสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ขับมาถึงโรงเรียนวังทะลุนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวเข้ามานะครับ ก็จะเจอโครงการของเรานะครับ หรืออีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ทางคอนโดเดอะแกรนนะครับ ตรงหน้าสี่แยกไฟแดงหน้าโลตัสนะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไฟแดงนะครับ ผ่านคอนโดเดอะแกรนนะครับ แล้วก็ผ่านหมู่บ้านกองเงินซิตี้โฮมนะครับ พอมาถึงหมู่บ้านกองเงินนะครับ ก็เลยมาอีกประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ จะเจอโครงการของเรานะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ สำหรับตัวบ้านของเรานะครับ จะเป็นไซส์สองห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีห้องครัวนะครับ แล้วก็จะมีบริเวณ ข้างหลังบ้านให้ด้วยนะครับ ครับด้านหน้าของเรานะครับ ก็จะเป็นรั้วนะครับ ซึ่ง รั้วเราเป็นรั้วมาตรฐานนะครับ ความหนานะครับ แข็งแรงนะครับ เหล็กก็ใช้เยอะด้วยนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ เราก็จะมีสัญญาณกริ่งให้นะครับ แล้วก็โคมไฟหัวเสานะครับ บริเวณโรงจอดรถนะครับ ก็สามารถที่จอดได้สองคันนะครับ คันแรกนะครับจะอยู่บริเวณตรงโรงจอดรถข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็อีกคันนะครับ สามารถที่จะถอยไปข้างหลังได้นะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ เราตั้งใจที่จะให้ลูกค้าเนี่ยใช้เป็นพื้นที่พักผ่อนนะครับ เวลากลับมาจากที่ทำงานนะครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้เป็นที่นั่งรับประทานอาหารได้นะครับ หรือที่นั่งเล่นมือถือนะครับ บริเวณมานั่งตรงนี้นะครับ กลับมาจากทำงานนะครับ สามารถที่จะนั่งพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีโคมไฟนะครับ ซึ่งเป็นสี warm light ให้นะครับ แสงเหลืองๆนะครับ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายนะครับ บริเวณหน้าบ้านนะครับ เรามีใช้เสาตกแต่งนะครับผม แล้วก็จะมีไม้ฝาเชื้อรานะครับ คอนกรีตนะครับ เราเทให้แบบหนาเลยนะครับ ข้างบ้านนะครับ ก็ยังมีพื้นที่นะครับ ดูความหนาของคอนกรีตนะครับ ที่เราเทให้นะครับ ครับ หนาเกินสิบเซนนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ เราก็เว้นไว้ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการปลูกต้นไม้ปลูกหญ้านะครับ ด้านข้างนะครับ ก็สามารถใช้เป็นที่เก็บของได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังบ้านก่อนนะครับ สามารถที่จะเดินรอบบ้านได้นะครับ บริเวณหลังบ้านนะครับ ก็มีพื้นที่นะครับวางถังวางของได้นะครับ ก็งานหลังคาหลังบ้านนะครับ เรา ต่อเติมแถมลูกค้าฟรีๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานซักล้างข้างหลังบ้านนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะ นั่งรับประทานอาหารได้เช่นกันนะครับ ก็มีปลั๊กไฟให้นะครับ พร้อมกับฝาปิดนะครับ ก๊อกน้ำนะครับสำหรับใช้กับเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ยังมีของแถมนะครับ เป็นปั๊มนะครับ แล้วก็ถังสำรองน้ำนะครับ ซึ่งเราเลือกเป็นถังดอสนะครับ แล้วก็ปั๊มมิตซูบิชินะครับ บริเวณข้างหลังตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะถอยรถเข้ามาบริเวณ พื้นดินตรงนี้นะครับ ที่เราเว้นไว้เนี่ยได้นะครับ ด้านหลังบ้านนะครับ เราก็เทพื้นคอนกรีตให้เต็มบริเวณเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องเสียเงินต่อเติมเลยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมข้างในตัวบ้านกันนะครับ เข้ามาข้างในบ้านนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ บริเวณนี้นะครับ เรามีโคมไฟนะครับ แล้วก็ ไฟเดินแสงนะครับ ข้างในฝ้าให้ด้วยนะครับ เป็นฝ้าหลุมซ่อนไฟนะครับ บริเวณนี้จะเป็น ห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นห้องนอนสองห้องนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องนอนแรกนะครับ ในห้องนอนนะครับแล้วก็จะมีการเดินปลั๊กสำหรับ เสียบสายสัญญาณทีวีให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดินสายไฟไว้ให้ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีที่ช่างมาติดเนี่ยก็สามารถใช้สายที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ย ใช้งานได้เลยนะครับ นะครับตัวตัวนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่ในห้องนอนของเรานะครับ ดีไซน์เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ ของเราใช้สุขภัณฑ์เป็นของ American Standard นะครับ แล้วก็จะมีบาร์ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบาร์สำหรับวางของนะครับวางได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีราวแขวนผ้านะครับ ผนังกั้นนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ แล้วก็ฝักบัวนะครับเราใช้เป็นแบบระบบ shower นะครับซึ่ง สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งสองแบบนะครับตามความชอบของลูกค้าได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบาร์นะครับสำหรับวางของเช่นเดียวกันนะครับด้านล่างนะครับก็ยังมีก๊อกให้ด้วยนะครับ ก๊อกน้ำเวลาที่เราต้องการซักล้างนะครับ จุดรับน้ำทิ้งก็จะมีสองจุดนะครับบริเวณนี้คือเป็นจุดสำหรับ น้ำที่เกิดจากการอาบน้ำนะครับแล้วก็ จุดนี้นะครับก็จะเป็นน้ำที่เกิดจากการใช้ บริเวณนี้นะครับเวลาเราทำความสะอาดอะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็จะรีวิวแบบละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่าเผื่อบางท่านเนี่ยยังไม่สะดวกมาดูด้วยตนเองนะครับก็สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ไปก่อนได้นะครับซึ่งเรารีวิวแบบค่อนข้างละเอียดนะครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ก็จะมีบาร์ให้เหมือนกันนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ก็เป็นของ American Standard เหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะครับผม กุญแจนะครับเราใช้เป็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็เป็นของโซเล็กนะครับ ต่อมานะครับบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่เตรียมอาหารนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับซึ่งเราแถมให้นะครับเป็นขนาด สามจุดห้า เมตรเลยนะครับแล้วก็ อ่างล้างจานนะครับเราให้เป็นแบบสองหลุมเลยนะครับผมนี่นะครับสองหลุมนะครับซ้ายขวานะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานจริงๆนะฮะซึ่ง ถ้าเป็นหนึ่งหลุมเนี่ยลูกค้าอาจจะ ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับของเราเลยแถมให้สองหลุมนะครับ แล้วก็จะมีผนังกันเปื้อนให้นะครับซึ่งบริเวณนี้ก็คือเวลาที่มีน้ำกระเด็นนะครับจากการทำอาหารเนี่ยก็คือสามารถที่จะเช็ดล้างออกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของแถมนะครับจากโครงการเหมือนกันนะครับ ด้านล่างนะครับเราก็เก็บงานให้นะครับผม ส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่สำหรับวางถังแก๊สนะครับเราก็จะมีการเดินท่อ สำหรับใส่แก๊สนะครับโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้ากับตัวแก๊สได้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่เป็นสวิตช์เป็นปลั๊กต่างๆนะครับรวมถึงกล่องไฟนะครับ เราใช้เป็นของตราช้างนะครับ มาดูหลังบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณลานซักล้างนะครับซึ่งกว้างขวางมากนะครับ ตัวหลังคาหลังบ้านนะครับแล้วก็มีการติดตั้งรางน้ำฝนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่บริเวณหลังบ้านนะครับของแต่ละหลังเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับจะมีอีกโซนหนึ่งนะครับจะเป็นฝั่งนั้นนะครับพื้นที่หลังบ้านเนี่ยจะกว้างกว่านี้อีกนะครับประมาณเกือบเกือบสามเมตรได้นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ อากาศเย็นดีมากครับผมเพราะว่าข้างหลังบ้านเราเปิดโล่งนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะนัดเข้ามาชมโครงการได้นะครับ ลองเข้ามาชมดูก่อนนะครับ ส่วนเรื่องปัญหาการยื่นกู้หรือว่าเครดิต เรื่องเครดิตเรื่องรายได้นะครับ ถ้าหากมีปัญหานะครับ ทางโครงการยินดีให้ความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ผลักดันเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็มีว่างอยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อย่ารอช้านะครับ ที่สำคัญนะครับ โครงการเราขายราคาถูกนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะกู้ ตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ ผ่อนไม่แพงนะครับ ประมาณเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบ การรีวิวบ้านนะครับ โครงการ The Perfect Home คลองรั้งนะครับ นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่มีข้อซักถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าแชทมาหรือว่าไลน์มาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ